เชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองพันเก้า หรือ H วัน เอ็น วัน ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ทั่วโลกในขณะนี้ เมื่อเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ จะเกิดการติดเชื้อในบริเวณทางเดินหายใจ จึงสามารถแพร่เชื้อต่อไปยังผู้อื่นได้โดยง่าย ในการติดเชื้อไวรัส H วัน เอ็น วัน เอช วัน จะทำหน้าที่เข้าจับกับ receptor ของเซลล์มนุษย์ และเมื่อยึดติดแล้ว เชื้อไวรัสก็จะบุกรุกเข้าไปในเซลล์ ทำให้เซลล์ติดเชื้อ แพร่ขยายเชื้อเพิ่มขึ้น และเดินทางออกสู่เซลล์อื่นๆในร่างกายต่อไป ด้วยการช่วยของ เอ็น วัน ยาต้านไวรัสโอเซลทามิเวียที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบัน จะออกฤทธิ์โดยเข้าจับยึด เอ็น วัน เอาไว้ ทำให้ เอ็น วัน หมดสภาพ ไวรัสไม่สามารถเดินทางออกจากเซลล์ได้ จึงไม่เกิดการแพร่เชื้อได้อีกต่อไป ในขณะที่จับยึดกับ เอ็น วัน โอเซลทามิเวียจะปล่อยพลังงานออกมา วัดเป็นค่า potential mean force ได้เท่ากับ สองร้อยเก้าจุดสี่ เมื่อทดสอบในลักษณะเดียวกันกับ บิม พบว่า บิมมีค่า potential mean force ขณะจับยึดกับ เอ็น วัน อยู่ที่ สองร้อยเก้าจุดเก้า จึงสามารถสรุปได้ว่า บิมมีประสิทธิภาพในการจับยึดกับ เอ็น วัน ได้ดีไม่น้อยไปกว่ายาโอเซลทามิเวีย ดังนั้นจะหยุดการแพร่ของไวรัสได้ไม่น้อยกว่าโอเซลทามิเวีย แต่วิธีการจัดการกับเชื้อ H วัน เอ็น วัน ที่ดีกว่า คือการปรับสมดุลให้ร่างกาย สามารถใช้เม็ดเลือดขาวจำนวนมาก ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเพื่อต้านทานโรค ถึงตอนนี้หลายท่านอาจมีคำถามว่า Operation BIM ทำงานอย่างไร Operation BIM มีประสิทธิภาพอย่างไร และทำไม Operation BIM ถึงได้ชื่อว่าปฏิบัติการเพื่อภูมิคุ้มกันที่สมดุล บิมจะเสริมสร้างความแข็งแรงให้เม็ดเลือดขาว ปรับสมดุลภูมิคุ้มกันในร่างกาย ให้สามารถต้านทานกับเชื้อไวรัส ตามปกติในร่างกายมนุษย์ผู้ชายจะมีเม็ดเลือดขาวอยู่ประมาณ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ด สำหรับผู้หญิงจะมีน้อยกว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ถึง ห้าหมื่นสองพัน ล้านเม็ด ขึ้นอยู่กับสภาพความแข็งแรงของแต่ละบุคคล ในการต่อสู้กับเชื้อไวรัส H วัน เอ็น วัน เม็ดเลือดขาวจะหลั่งสารไซโตไคน์ออกมา คือ interleukin วัน และ tumor necrosis factor หรือ ที เอ็น เอฟ ทำหน้าที่กระตุ้นให้เกิดกระบวนการป้องกัน และ interleukin ทู ทำหน้าที่กระตุ้นการจัดการกับสิ่งแปลกปลอม การหลั่งสารไซโตไคน์จำนวนมาก จนกลายเป็นพายุไซโตไคน์ที่ไร้การควบคุม เป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ติดเชื้อ H วัน เอ็น วัน เสียชีวิต เนื่องจาก H วัน เอ็น วัน ที่เข้าสู่ปอดและระบบทางเดินหายใจ เป็นเชื้อไวรัสแปลกหน้า ที่ร่างกายไม่เคยรู้จักมาก่อน เม็ดเลือดขาวจึงหลั่งสารคัดหลั่งไซโตไคน์หลากหลายชนิด โดยเฉพาะ interleukin วัน ที เอ็น เอฟ และ interleukin หก ออกมา interleukin วัน จะสื่อสารเรียกเซลล์เม็ดเลือดขาวอื่นๆ รวมทั้งเซลล์ภูมิคุ้มกัน ให้เข้ามาในบริเวณนั้นอย่างมากมายเพื่อกำจัดไวรัส ทั้งองคาพยพของระบบภูมิคุ้มกัน จะถูกกระตุ้นด้วยสาร interleukin วัน และ ที เอ็น เอฟ อย่างรุนแรงดั่งพายุ เกิดเป็นวงจรซ้ำๆ เสมือนเป็นพายุไซโตไคน์ที่ควบคุมไม่ได้ พายุไซโตไคน์ทำให้มีการรวมตัวกันของสารน้ำชนิดต่างๆ ที่สร้างและหลั่งออกมาจากร่างกายในปริมาณที่สูงมาก ทำให้เกิดการอุดตันในปอด ระบบทางเดินหายใจ และหลอดลม จนผู้ติดเชื้อเสียชีวิตในที่สุด ในช่วงที่ติดเชื้อ เม็ดเลือดขาวจะสร้างและหลั่งสารไซโตไคน์หลากหลายชนิดออกมาต่อต้าน H วัน เอ็น วัน เมื่อได้รับบิมเข้าสู่ร่างกาย บิมจะจัดการกับสารสำคัญที่เป็นจุดเริ่มต้นของพายุไซโตไคน์ นั่นคือ ทำให้ interleukin วันมีปริมาณลดลง และทำให้ ที เอ็น เอฟ มีปริมาณลดลงเช่นเดียวกัน เมื่อสารทั้งสองชนิดอยู่ในระดับปกติ จากพายุไข้หวัดที่กำลังจะก่อตัวรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต ก็กลายเป็นเพียงไข้หวัดธรรมดาเท่านั้น ในขณะเดียวกัน บิมยังกระตุ้นให้เซลล์ภูมิคุ้มกันสร้าง interleukin ทู ซึ่งจะส่งสัญญาณให้เม็ดเลือดขาวเพิ่มจำนวนมากขึ้น อยู่ในภาวะที่พร้อมจะกำจัดไวรัส และปรับสภาพของเซลล์ภูมิคุ้มกัน ให้สามารถจัดการทำลายเชื้อได้ในที่สุด การค้นพบครั้งนี้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จากห้องปฏิบัติการยืนยัน โดยการใช้เชื้อ H วัน เอ็น วัน มากระตุ้นให้เซลล์เม็ดเลือดขาวหลั่งไซโตไคน์และวัดระดับพบว่า บิมสามารถลดระดับปริมาณของ interleukin วัน ที่เพิ่มขึ้นจากการกระตุ้นของ H วัน เอ็น วัน ได้อย่างรวดเร็วจนถึงจุดรักษาสมดุล ในขณะเดียวกันก็สามารถลดระดับของ ที เอ็น เอฟ ที่เพิ่มขึ้นจากการกระตุ้นของ H วัน เอ็น วัน ลง จนถึงจุดรักษาสมดุลเช่นเดียวกัน และ BIM ยังช่วยเพิ่มปริมาณ interleukin ทู เสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายอีกด้วย Operation BIM ปฏิบัติการเพื่อภูมิคุ้มกันที่สมดุล ลดปริมาณ interleukin วัน ลดปริมาณ Tumor Necrosis Factor เพิ่มปริมาณ interleukin ทู Operation BIM Balancing Immune System ทางเลือกในการป้องกันตั้งแต่วันนี้ Operation BIM จากคุณค่าธรรมชาติ โดยสติปัญญานักวิทยาศาสตร์ไทย เพื่อสุขภาพของผู้คนทั่วโลก